คืนหนึ่งวันนั้นที่ไปงานแบรนด์ใช่ไหม
นะ <laughs>
ไปงานแบบไปงานแบรนด์ที่ถ่ายแล้วก็ไปกินข้าวกันต่อก็มีเต
ยังไงล่ะ
ออฟกันนิวสี่คนแล้วก็โฟร์เจมแล้วก็ภูวิน
อืม
เจ็ดคนไปกินข้าวกันต่อไปกินอาหารทะเลใช่ไหมแล้วพอกินเสร็จก็มีแบบคุณป้าคนหนึ่งอ่ะมาขายปลาหมึก
อืม
แล้วแบบเหมือนแบบ ตอนแรกเขาคือทุกคนก็ไม่มีเงินสดใช่ไหมแล้วก็บอกอ๋อขอโทษครับอยากช่วยแต่ไม่มีเงินสดโอนได้ แล้วคือในขณะที่ทุกคนก็แบบ คือคนแบบคือพอไม่มีจริงๆคือเขาก็แบบเหมือนคนก็คงไม่ได้อยากกินปลาหมึกกันอะเข้าใจปะ
โอนได้
อืม
แต่เราแบบเป็นคนแบบ ไม่ไหวก็เลยแบบป้าครับเอาอันนึงก็ได้ห้าอันเลย โอ้โหคือจะเอาอันนึงจากห้าอีกแล้วก็บอกว่า หนึ่งได้ไหมห้าไปเลยอร่อยมากแล้วก็แบบอ่ะสามแล้วก็ต่อกันไปกันมาอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วมันจบยังไง
สุดท้ายจบที่สามก็คือเราก็ซื้อพอเราซื้อเสร็จแล้วเขาบอกโอ้ย
โอ้ยตลกอ่ะ
พี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าหน้าเหมือนกันหมดเลยทุกคน
อุ้ย
พวกเราก็มองหน้ากันกันอรรถพันธ์ซึ่งเป็นคนแบบชอบการละครอยู่แล้วใช่เป็นพี่น้องกันครับ
อ่าที่น้องกัน
กันอรรถพันธ์ซึ่งกันอรรถพันธ์เป็นคนที่ชอบทดสอบความหมายถึงว่าเยาว์วัยของตัวเองอยู่แล้วไหนคนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้อง
อ๋อ
ป้าก็ประกาศนี่หนูว่าน้องเล็กสุดโอ้ยกันก็ยิ้มแล้วจบรอดตัว
เอ้ ย
คราวนี้ทุกคนก็มองหน้ากันแล้วก็
ไปที่
แล้วใครลอง
เอาดิ
โฟร์ไอ้โฟร์ชี้คนนี้
อ่า
สักพักเขาคงลืมแบบว่าอุ๊ย กูคือคนซื้อหนูอันดับสามหนูเป็นน้องสาม ในเจ็ดได้เป็นที่สาม
โอ้หน้าเด็กหน้าเด็ก
แล้วก็ไล่ๆไปก็จำไม่ได้ว่าเหมือนแบบสองคนสุดท้ายอ่ะคือ จำไม่ได้ระหว่างการแต่จำได้ว่า
สองคนสุดท้าย
คนสุดท้ายน่าจะเป็นนิวไม่ก็ออฟใช่ไหม
อุ้ยแรงมาก
แล้วเขาให้เจมเป็นคนเป็นพี่อันดับสอง เจมนั่งอย่างเงี้ยแล้วพอป้ากำลังจะเดินไป สวัสดีครับยาย บังอาจมาให้เป็นพี่อันดับสองขอบคุณมากครับยาย
จะไม่ได้เหรอ อุ้ยแรงมาก
ตอนแรกเป็นป้าแต่ว่า
เป็นป้า
พอเลื่อนขั้นให้เจมขึ้น
เป็นพี่อันดับสองได้คุณคือยายเดี๋ยวนี้ครับ ทุกคนแบบขำกันแต่มันน่ารักมาก
จากป้า
ดูภาพที่เจมออกเลยอ่ะ
อุ้ย
ก็กลายเป็นพี่แก่งงมากเลยแบบเอ้ากูแก่ เหมือนน่าจะเป็นรองนิวเจมน่าจะรองนิวนิวพี่โตแล้วก็เจมอ๋อใช่นิวเจมแล้วก็ออฟอะไรเงี้ย
โอ้
นิวเจมออฟนี่คือที่ป้าเลี้ยงนะนิวเจมออฟภูวินเตแล้วก็โฟร์กัน
โพส เออ
ป้าเลี้ยง
เป็นน้องอันดับสามเพราะว่าซื้อ
พอซื้อน่าจะเป็นพอซื้อแหละปลาหมึกมันตั้งสามอันอ่ะ
เออ ก็คนจ่ายเงิน
ก็คุ้มนะ